ว่าเป็นเธอใช่ไหมครึ่งใจที่เหลือ ไม่รู้ว่าเคยแล้วหายไป
ว้าว โอ้โห ผ่านคุณมาส่งเอง
ถ้าเป็นคู่แท้ฉันก็ไม่แน่ใจสักนิด ลิขิตจากฟ้าองศาดาวถามใครจึงจะท่องแท
ทำให้อาจารย์
้ ความเชื่อแบบไหนไม่สนใจอีกแล้
ร้องได้ช่วยกันนะครับ
ว เมื่อสิ่งที่ฉันรู้มีเพียงสิ่งเด
ร้องได้ร้องตามด้วยจ้า
ียว คืออยู่กับเธอแล้วมันเป็นสุขใจ สิ่งเดียวที่ฉันแน่ใจ คือเรารักกัน จากวันนั้นจนวันนี้และจะตลอดไป เมื่อสิ่งเดียวนี้คือหัวใจ ฉันมีความสุข ไม่เคยพบทุกข์ตั้งแต่รักกับเธอคนนี้ ไม่เคยค้นหาดวงชะตา ว่าเธอคนนี้ใช่ไหม ความเชื่อแบบไหนไม่เท่าใจฉัน ถือโอกาสเอาเพลงโน่นะครับ เป็นสิ่งเดียวนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณอาจารย์ที่รักพวกเรา แล้วก็ดูแลครอบครัวพวกเราเสมอมานะครับ ฝากไปชมกันใน YouTube ด้วยนะครับ ชื่อเพลงสิ่งเดียว เพิ่งปล่อยไปได้ไม่นาน
เจ้าของเพลงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วนะครับผม
อยู่อีกนาน
ไม่อยู่หน้าเวทีเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในเดี๋ยวออกมาเล่นกัน
เกือบไม่รอดแล้ว
เมื่อสิ่งที่ฉันรู้มีเพียงสิ่งเดียว คืออยู่กับเธอแล้วมันเป็นสุขใจ สิ่งเดียวที่ฉันแน่ใจ คือเรารักกัน จากวันนั้นจนวันนี้และจะตลอดไป เมื่อสิ่งที่ฉันรู้มีเพียงสิ่งเดียว คืออยู่กับเธอแล้วมันเป็นสุขใจ สิ่งเดียวที่ฉันแน่ใจ คือเรา รักกัน
จากวัน นั้น
จากวันนั้นจนวันนี้และจะตลอดไป สิ่งที่ฉันรู้และแน่ใจ
ไม่ผิดไม่ใช่หนูด้วย ซึ้งเหรอ พี่หนูซึ้งเหรอ
ทำไม
ก็คือสิ่งนี้
ขอบคุณครับ นี่ก็คือนะครับของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับอาจารย์มอสครับ และก็เชื่อว่าเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับผมรวมถึง เอฟ ซี ก็น่าจะรู้ว่า